จะพามาดูว่ามันเป็นฟองเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรพี่น้องครับ อันนี้คือเป็นกระบวนการหมักของเขานะครับผมเนาะ เป็นกระบวนการหมักของเขาคือ จุลินทรีย์เขาเติบโตได้ดีพี่น้องมันเป็นฟองอย่างสี่ แล้วถามว่าเป็นฟองอย่างนี้ใช้งานได้ไหมพี่น้อง ใช้ได้นะครับ เนาะของใครเป็นฟองแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับก็คือส่วนผสมอยู่ในเกณฑ์ที่พอดี นะครับผม สี่ถังนี้ไม่ได้ผสมหัวเชื้อและสามถังฟ้าไม่ได้ผสมหัวเชื้อนะครับตัวผสมหัวเชื้อ มันอยู่นี่พี่น้อง หัวเชื้อผมขายเบิดอันนี้ละร้อยเนาะนี่ครับ หัวเชื้อเราหมักมาแล้วแปดเดือน ผสมหัวเชื้อสองลิตรน้ำหมักปลาหนึ่งลิตรน้ำตาล สองจุดห้า ตัวนี้เป็นถังหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบพี่น้องตัวนี้เป็นถังห้าสิบลิตรนะครับผม หัวเชื้อสองลิตรน้ำตาลสองกิโลน้ำหมักปลานะครับไม่ใช่น้ำปลาน้ำหมักปลา ศูนย์จุดห้า ลิตร หรือครึ่งลิตรนั่นแหละหัวเชื้อสองเดือน แล้วก็มีหัวเชื้อแปดเดือนมาผสมหนึ่งลิตรพี่น้องถังนี้นะครับ นี่เราเราจะมาเปิดดูเป็นเป็นการหมักวันเดียวกันนะครับผมเนาะพี่น้อง นี่ตัวผสมหัวเชื้อจะเป็นแบบนี้นะครับ จุลินทรีย์เขาดีกว่าดีกว่าพวกนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เพิ่งหมักไม่มีหัวเชื้อมาผสม พี่น้องครับเป็นหัวเชื้อแปดเดือนล้วนๆไม่มีสองเดือนมาผสมนะครับผม นี่มาเบิ่งหน้าตาของแต่ละถังมันบ่คือกันนะครับเนาะ ตัวนี้ก็จุลินทรีย์เติบโตได้ดีเหมือนกันครับทีนี้ แล้วทำไมมันแตกต่างกันตัวหัวเชื้อกับไม่มีหัวเชื้อ ตัวนี้จุลินทรีย์เขาเพิ่งแตกตัวพี่น้องตัวนั้น คือจุลินทรีย์เขาเติบโตเต็มที่แล้วเขามีหัวเชื้อพี่น้องเนาะแล้วตัวนั้นจะ ปุ๋ยจะเป็นเร็วกว่านะครับเนาะพี่น้องอย่างน้อยสองอาทิตย์หรือถึงหนึ่งเดือนก็เป็นแล้ว แต่ของพวกนี้ จะนานหน่อยพี่น้องจะสี่เดือนถึงหกเดือนนะครับผม สี่เดือนถึงหกเดือนแล้วถามว่าตอนนี้เอาไปใส่ได้เลยบ่ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เนาะเดี๋ยวอีกสักพักฟองของเขาก็จะหายไปประมาณสี่ถึงเจ็ดวัน พี่น้องคือจุลินทรีย์เขาจะเติบโตได้ดี นี่เลยครับคือ กระบวนการหมักที่อยู่ในเกณฑ์พอดิบพอดีพี่น้องเอาเดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งสูตรข้างถัง ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ EM นะครับเนาะแต่ละถังผมหมักไม่เหมือนกันนะครับจะมีถังฟ้าที่หมักเหมือนกันหมดเลย จะมีถังดำหมักไม่เหมือนกันแต่ทั้งหมดทุกถังเป็นน้ำหมักขี้หมูนะครับผมเนาะ ตัวนี้จะผมจะใช้น้ำตาล หนึ่งจุดห้า กิโลน้ำหมักปลา ศูนย์จุดห้า นะครับนี่คือวันที่ผลิตนะครับก็คือเมื่อวานพี่น้อง อันนี้ก็เหมือนกันสามถังนี้เหมือนกันครับแต่ถังนี้ ผมมี EM มาด้วย EM EM ที่ผมใช้ก็จะเป็น EM ตัวนี้นะครับผมเนาะพี่น้อง นี่ EM ตัวนี้ จะมี EM หนึ่งลิตร น้ำหมักปลา ศูนย์จุดห้า น้ำตาล หนึ่งจุดห้า นะครับผม ตัวนี้จะเป็นถังร้อยลิตรนะครับ เนาะพี่น้อง เบิ่ง นอนเว็นการเกษตร เรามีหัวเชื้อนะครับ อีกสองอาทิตย์เจอกันพี่น้อง แล้วพวกถังดำนี้ ผมจะหมักเป็นสูตร เร่งการแตกรากในช่วงระยะแรกนะครับผม ถังฟ้าจะเป็นช่วงเร่งหัวพี่น้อง ระเบิดหัวว่าง่ายๆเนาะตัวนั้นจะเป็นระเบิดหัวนะครับ บางคนเรียกว่ายีสต์เขากำลังแตกตัว จุลินทรีย์เขาจะกินน้ำตาลเป็นอาหาร แล้วทีนี้หน้าตามันจะเป็นยังไงหลังจากการหมักไปประมาณหนึ่งเดือน เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งพี่น้อง นี่ถังนี่อยู่ไกลกว่าหมู่ นี่ อันนี้คือขี้ของจุลินทรีย์นะครับ ถามว่าจุลินทรีย์เยอะแค่ไหนต้องดูที่ฝ้าขาว ฝ้าขาวคือขี้ของจุลินทรีย์นะครับผม พี่น้องไม่ต้องตกใจ ปุ๋ยนอนเวนดีแน่นอน